บาแล้วกลับมาที่เดิม 4 5 6 จีบล่าง 1 2เปลี่ยนทิศ 5 6ไปทางขวา ไปทางซ้าย สายแขน 1 2 box step
5 6 7 8
เก่งมากแก้มไปทางซ้าย แล้วหยุดทำไมล่ะ
ก็พอแล้วอ่ะ
หยุดแล้วก็เลยหยุดไม่ใช่รำเอารับแค่นี้ไหม ไม่มีใครมา
ก็เราแค่นี้เลย
ไม่ใช่ก็เอาแค่ไหนแค่นั้นแต่ว่าให้ยืนหน้ากระดานที่จะสวยจะยืนละตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ไม่อยากโดนแดดก็ลงไปให้หมดเลย 3 4 5หรือให้ดู
ยาวเลยยาว ไหน
ไม่ใช่ถ้าถ่ายรูปออกมาอย่างเงี้ย
ดี นั่งหน้าดิ
มันไม่หลอมแหลมมาเลย
นี่
ตาสีอย่าดูนิ้วพี่มน
ไม่
นิ้วพอกันเลย จะดูเนี่ยนิ้วพอกันเลย
ของเรานิ้วดีแต่เราหนีบไม่เป็น ไม่ใช่แต่เขาจีบตลกไงมือเขาสวย
เขาจีบเหมือนไอ้
แต่เขาจีบแล้วมันตลก
หมอบจีบอะ
นิ้วเขาสวยนะแต่เขาจีบ กาตีเอาหัวเราะได้ไหม ไม่ใช่ ไม่ดูคนเดียว
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ก่อนยังไม่อัดนะ
เขาบอกว่า แต่กูก็จำไม่ได้ นี่คนนี้สวย ครูต้องมาประกบด้วยนะใช่ใช่ เดี๋ยวลืม รวยไม่เหลือ มาแล้วสมาชิกใหม่คนแล้ว สมาชิกใหม่คนแล้วมาที่ไรก็จะรำสวยหมดตลับ นี่มาแล้วมาแล้ว เล็กมานี่เล็กหน้าเลยข้างหลัง ไม่เอาอย่าร้อนอ่ะ
ยัง
คำชะโนดเกาะสวรรค์ เราเคยเที่ยวงานวันบวงสรวงนาคา
กลับหลังหัน
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ไปคำชะโนดที่ให้คำมั่นสัญญา วันนี้ลบหน้าไปจูจี กับใคร วันนี้ลบหน้าไปจูจี กับใคร จากน้องคายใจหลอกลวง มางานบวงสรวงปีนี้ของแฟนคนใหม่ น้องยืนซึมจนแทบจะลืมหายใจ
ที่ปาก
ไม่น่าละโทรไปบ่รับสายกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟนกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟ
ซ้ายแขน 1 2 3 4 5 6 7ซ้าย
น
ขวา พี่หมูสวัสดีค่ะ หันที่ปาก กลับไป
จุ๊บแน่ จุ๊บแน่แขกจะรออยู่บางกอกคือจะตกต้นชะโนดตกเรียกของคนบางจอกหมดหักแล้วบ่
ซ้าย ขวา ซ้ายแขน
บ่จม
ถอยหลัง
เหงาส่งลมน้ำตาไหลลงปอกปอก
ล็อกสเต็ป เดินหน้า
ออกอาการช็อกคือโดนพัดนอกเข้าปลายคาง
ซ้าย
สุดลงนั้น รักพังทลาย มองยิ่งชักตามไปดู
หันมาหน้าเดียว
เดินควงคู่เขาเราคลอ
ไปขวา ไปซ้าย
แขนน้อง จับมือกันทีดังลั่นเสียงคองจูจีกันได้อายไทยบ้านเขามองลอยลอยหน้าผากส่งสายตายิ้มย่องเดินตามประคองไปชมปองพญานาคชมปองพญานาคไปชมปองพญานา
ถอยหลัง ฮัลโหล ยังไม่ได้อัดสวยๆยังไม่ได้อัด
ค
ฮัลโหล สวยกรีดนิ้วด้วย เดินหน้า
คือจำลองมาดังแถว
ซ้าย
ใจพอแล้ว
มือสวยๆกลับหลังหัน
ในใจ พอแล้ ว
จีบาก
แล้
กลับไป
วหัวใจเหล่าเนาใน
จีบล่าง เปลี่ยนทิศเดียว
ใจลอยน้ำตาไหลลงปกปก มันช้ำในอกใจหนทางจะเยียวยา
ถอย
เอาน้องไปนา
เดินหน้า box step เดินหน้าก้มนิดหนึ่ง
ตัวใจขาด
สวยๆ กลับหลังหันจีบปาก สวยๆอ่อนช้อยสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เปลี่ยนหนึ่งทิศ ไปขวา ซ้าย จีบล่าง
เป็นชายน้องไข่บ่นี่
เปลี่ยนหนึ่งทิศ
เป็นชายน้องไข่บ่นี่เจ้ากันปะนี้มาตัวต้องข่มขืนให้ข่มขืนให้เจ้า
มันเล่นมันเล่น
ว่าความละดีหัวใจกลม สุดท้ายไอ้คำชะโนดไอ้คนตัวตั้งไอ้คนเฮาเขาเด้อว่าคำกูไม่เด้อไอ้คำเป็นเชยบ่นี่ไอ้คำเป็นเชยบ่มา
ขวา ซ้าย
สายแขน box step เดินหน้าก้มด้วยเดินหน้าแก้ม ซ้าย ขวา กลับหลังหันจีบบ่า ภาคถูกไหม ภาคถูก ยังไม่ได้อ่าน นิดนึง
ก็อ่อนช้อยไปหัน
น้อง ครูเล็กครูเล็ก ครูเล็กสอนครูหน่อย ต้องการ
หันไปเจอหลุดเลยอ่ะ
เดินข้างหน้า เวลาเดินข้างหน้าให้จีบเข้าแล้วก็ก้มนิดหนึ่ง 1 2 3 4 5 6ไปทางซ้าย ไปทางขวา
พี่เล็กอะทำหลุดอะ
กลับหลังหันจีบบ่า กลับที่เดิม จีบล่าง หันทางซ้ายทิศเดียว ไปทางขวา ไปทางซ้าย ถอยหลังใส่แขน เดินหน้า box step จบแล้ว น้องเล็กน้องเล็กสอนน้องอุ๊ไป ยังไม่ได้ตั้งกล้องเลย
เอาอีกรอบนึงนะ เอาไหม
มันจะไปตามขาเลยไม่มีการเพี้ยน
บางทีขามันหันกัน ไปซ้ายหรือไปขวา
ไปซ้ายเอางี้ละกันทำไมไปซ้ายไปขวาถ้าเราแตะขาขวาอยู่ไปขวาถ้าเราแตะขาซ้ายไปซ้าย เนี่ยมันง่ายนิดเดียว1 2 3 4 5 6 7 8แตะซ้ายไปซ้ายแตะขวาไปขวา จีบล่างหันทางซ้าย เห็นไหมว่ามันแตะขวาก็ไปขวา แตะซ้ายก็ไปซ้ายถอยหลังสายแขน เดินหน้า box step จบ ห้ามเล่นเบา
หันไปเจอหลุดเลย
มันจะรำมโนรา จะรำมโนรา
ไปถึง คอยไม่หลุดเลย
รู้ว่าเขารำสวยไง
ใช่ไม่เห็นแล้วว่าจะไม่ไปไม่ได้หยุดเลย
รีบรำเลยนะอาทิตย์หน้าจะเป็นหมวยนี่คะ จะเป็นเทียนไม่มีเทียนไม่มี จะเป็นกลุ่มจีนแล้ว เอาซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อนน้องซ้อมไปก่อน แป๊บหนึ่ง
อย่างนี้
เรียกคุณพี่ข้างหลังมาลำเลยที่นั่งนั่งยังทั้งหมดอ่ะมาลำให้หมดเลยนั่นน่ะ น้องคนสวยมาลำให้หมดเลย ถ้านั่งดูเสียตังค์ถ้ามาลำฟรี เขาจะกินน้ำเขากินไม่ลงเลยบอกนั่งดูเสียตังค์ถ้ามาลำฟรี พร้อมแล้วนะอัดแล้วนะ ไอ้ป้าเป้าทานป้าเป้าป้าเป้าทำอย่างนี้ตลอดอ่ะป้าเป้า น่ารักที่สุด นี่เจอป้าเป้านะป้าเป้าป้าเป้าหันหน้ามาหาหนูก่อน เห็นไหม โอ้โหน้องอ้ว น้องอ้วสู้ไม่ถอย ขอข้างหน้าแค่สองแถวค่ะ ขอแค่สองแถว ข้างหน้าน้องมวยขอข้างหน้าเพลงนี้ขอน้องมวยอยู่ข้างหน้าเพลงหนึ่ง ไอ้มวยมาลำสวย พี่มนต์ลำเก่งจะทำงี้ อ่ะพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ อยู่กลางอยู่กลาง ได้ อยู่กลางดีกว่าค่ะจะได้
พี่มนต์มาอยู่ข้างนี้ไหมเราอยู่ข้างโน้น
ได้ค่ะอยู่ตรงไหน5 6 7 8ซ้าย
คำชะโนดเกาะสวรรค์
ขวา กลับหลังหัน
เราเคยเที่ยวงานวันบวงสรวงนาคา
กลับมาที่เดิม
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
ซ้าย
ไปคำชะโนดที่ให้คำมั่นสัญญา
ขวา
วันนี้ลบหน้าไปดูสิ
พี่สุกลับไปที่เดิมเลยปะ พี่สุก็เปลี่ยนที่ไม่ได้ ตาสีไปนู่น ที่เดิมเลยปะ ไม่ใช่ เขาเปลี่ยนที่ไม่ได้เพราะว่าเขาซื้อที่ตรงนั้นไว้ เขาซื้อโฉนดไว้ เอานี่ก็ได้เอาตรงกลางนี่ก็ได้ไม่ต้องเข้ากันโอเค ไปข้างหน้าแตะขวาแตะซ้ายพอแตะ ซ้ายปั๊บก็ไปทางซ้าย กลับมาทางขวา กลับหลังหันจีบบ่า กลับมาที่เดิม จีบล่าง ไปทางซ้ายหนึ่งทิศ แตะขวาแล้วก็ไปทางขวา แล้วก็ไปทางซ้าย แล้วก็สายแขนถอยหลัง 1 2 3 box step เดินหน้าจบ เห็นไหม มาหน้าเลย มาหน้าเลย
ปลายทางสุดลมนำ
บอกแล้วพี่มนต์ก็บอกไม่อยากลำก็เลยต้องเอาลำก่อนเลย จีบไปเลยค่ะ จีบไปเลย กรีดนิ้วไว้เลยค่ะ นิ้วจะได้ไม่ล็อก 5 6 7 8
คำชะโน
กลับหลังหัน
ดเกาะสวรรค์
จีบบ่า
เราไปเที่ยวงานวันบวงสรวงนาคา
จีบล่าง
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา
หนึ่งทิศ ไปขวา
ไปต้นชะโนดที่ให้คำมั่นสัญญา วันนี้ลบหน้าไปจูจี กับใคร วันนี้ลบหน้าไปจูจี
ซ้าย
กับใคร สาวน้องคายใจหลอกล
กลับหลังหัน
วง มางานบวงสรวงปีนี้ครูแฟนคนใหม่
จีบล่าง
น้องยืนซึมจนแทบจะลืมหายใจ
ซ้าย ขวา
ไม่น่าละโทรไปบ่รับสาย
จีบล่าง
กดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟน
หันซ้ายนะ
กดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟน
อะไรคะ อะไรนะ จริงๆมันยืนหน้าคนเนี้ย อ่ะ ขออีกรอบเกียร์